สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทั้ง 44 คนนะครับที่อยู่ที่ทางบ้านแล้วก็ระบบออนไลน์นะครับวันนี้สดชื่นมากเลยนะฮะแต่เช้านะครับมาเรียนรู้กันแต่เช้าเลย แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่โครงการ TU Start X ปีที่2นะฮะของปี 2021 นี้นะครับซึ่งวันนี้นะน้องๆจะได้มาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจการทำสตาร์ทอัพนะฮะที่วันนี้จะต้องบอกว่าธุรกิจสตาร์ทอัพเป็นโมเดลธุรกิจที่ทั่วโลกให้การยอมรับและเรียนรู้กันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ
ท้ายนี้นะครับก็ในฐานะของตัวแทนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผมก็ขอขอบคุณสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับที่สนับสนุนกิจกรรมของมหาวิทยาลัยมาโดยตลอดนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมเหล่านี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาทุกๆคนนะครับ
แล้วก็ได้ไปทำอยู่ใน อุตสาหกรรมรถอยู่สักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็จับพลัดจับผลูครับได้ไปทำสายการบินนะฮะแล้วก็ทำอยู่ประมาณสัก4 ปีครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ประมาณอย่างเงี้ยฮะอาจจะไม่แต่ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้นะครับเกิดเหตุการณ์911ครับ DNA นะครับเพื่อเข้าไปแก้ปัญหา อนาคตเนี่ยมันจะมีศัพท์แบบว่าวุ่นวายวุ่นวายนะเกี่ยวกับอนาคตเนี่ยมันมีพวก bio hacking มีเรื่อง targeting การรักษาแบบเรารู้แล้วว่าเฮ้ยไอเวลาตรวจ DNA มันจะมี โครโมโซมตัวหนึ่งชื่อ telomere นะฮะ telomere เนี่ยความสั้นยาวมันจะเท่ากับอายุขัยของเรานะครับพี่หมัดสามารถตรวจให้เราได้ว่าเราจะมี
เปิดรับสมัคร batch ใหม่ด้วยจะเป็นแบบออนไลน์ incubator นะ
ว้าว
ก็ถ้าใครสนใจก็ search ได้นะครับกันตภา Accelerator เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้อีกทีหนึ่ง
ท่านต้องพูดช้าลงนิดนึง
<laughs>
รับฟัง แต่กลัวว่าจะทำให้คนอื่นเครียดไปด้วย และก็มีโพสต์ที่เกี่ยวกับเอฟเฟกต์ของความเครียดที่ส่งผลต่อร่างกาย ทำให้มือของเจ้าของโพสต์มีตุ่มน้ำใสๆทั่วมือด้วย
ครับผม คือเนื่องจากว่าแพลตฟอร์มเนี่ยผมอาจจะมีความสับสนเล็กน้อยว่าเราจะเป็น community base เราเป็น consulting base หรือว่าเราเป็น e-commerce base คราวเนี้ยคือมันยังมีความมึนงงอยู่ระดับนึงเนาะว่าเมื่อกี้เราพูดถึงการทำ Clubhouse ด้วยเราพูดถึงการเป็น base ของ community ด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง
เพื่อที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมสุขภาพที่ดีและเหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุในทุกๆด้านค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องของ real time follow up care ค่ะ ด้วยการที่เรานั้นมี Data ของผู้สูงอายุ จึงทำให้เราสามารถ provide service ที่ต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าผู้สูงอายุนั้นจะได้รับ
ของพวกแบบพวก CS พวก CX CS พวก Customer Experience Customer Support ตรงนี้ก็ส่วนอีกในกรณีที่ Product มีปัญหาในการ distribute ต่างๆ ผมว่าคือ hidden cost ในการทำตรงเนี้ยมันค่อนข้างเยอะ มันไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มอย่างเดียวแล้ว มันจะเป็นในเรื่องของ สมมติว่าเราไป OEM สินค้ามาก็อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง การ distribute มาไอ้ฝั่งที่
ไทยยังมีสตาร์ทอัพที่เก่งๆ เป็นยูนิคอร์น เยอะๆนะครับคำว่ายูนิคอร์นจริงก็คือยูนิคอร์นของจริงเลยนะที่เราสามารถสู้ชาวโลกได้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นระดับที่อยากจะให้ TU Startup ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นจุดที่จะบ่มเพาะให้กับคนกลุ่มนี้ได้ นะครับ วันนี้ก็ยินดีครับที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
เล่า pain ให้พี่ฟังครับโดยทั่วไปเวลาน้องเนี่ยเขามี big idea อย่างน้องสามกลุ่มตอนเช้าเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่เรียนทางด้าน design thinking โดยเฉพาะเลยนะครับอยู่ที่คณะสถาปัตย์นะฮะแล้วก็เขาทำ UX UI เก่งมากเลยฮะเขามี backup ด้านหลังเนี่ยฮะที่เป็น UX UI เนี่ย เป็นร้อยหน้าเลยนะที่เขาเตรียมไว้
เนี่ยลืมอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมี hook ที่ดีแล้วดึงเขาไว้ได้อยู่กับเรา มองให้เห็นถึง benefit ที่จะเกิดขึ้นถ้าโปรเจกต์นี้มันผ่าน เราจะได้รับการสนใจ คนจำไม่ได้หรอกครับว่าเราพูดอะไร แต่คนจะจำความรู้สึกที่เราทิ้งไว้ได้ เหมือนกันกับตอนนี้ฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมเชื่อว่าจะมีหลายคนอาจจะลืมเลยก็ได้ โอเค ไปดูกันต่อครับผม อันนี้ผมขอเอา เคสของเจมโปสิตนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง ขอเร่งหน่อยนะ โอเค เราเล่า Product and Service ครับ เรามีตัวอักษรให้ แต่เราก็ต้องมี ที่ใช้ในการสรุป ผมไม่ได้บอกว่าสไลด์ผมเนี่ยยึดเป็นสรณะนะ ว่ามันดีที่สุดไม่ใช่นะ เลือกรับปรับใช้เอง เรามาเล่าสู่กันฟัง เรามาแชร์องค์ความรู้กัน แบบไหนที่เหมาะกับเรา เอาไปใช้ แบบไหนที่ไม่เหมาะตัดทิ้งได้เลยนะครับ เนื่องจาก Product กับ Service ของผมมันมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับ เราก็จะใช้เป็นตัวไอคอนเล่า ว่าโอเคได้ Strategic Report นะ ไป Lifelong Wellbeing Platform นะ หลังจากนั้นก็ไปเปลี่ยนพฤติกรรมกัน
แล้วของคุณมีอะไร ต้องหาให้เจอก่อน ครับจากคนรุ่นคุณเนี่ยมีอะไรตอนนี้ผมเห็นแล้วว่าคุณมีวิศวะผมตื่นเต้นกับคุณมากแล้วคุณก็เป็นวิศวะด้วย แล้วก็เด็ก SIIT ก็ขึ้นมาอยู่ในสตาร์ทอัพอยู่ใน ecosystem ของสตาร์ทอัพเยอะ คราวนี้ตัวนี้เอาตรงๆคือต้องหาจุดให้เจอก่อนว่าเวลาต้องทำแบบว่าอยู่เก่งเลยเก่งที่ยังไม่มีคนทำด้วยยังไม่เห็นคนทำอย่างนี้ดีกว่ายังไม่เห็นพี่ยังมีไหม
มันมีอยู่นะมีอยู่เพียงแต่ว่า
มันมีทำอะไรว่า packaging ที่พี่เห็นแต่ตัวที่ทำโรงงานตัวเนี้ยโอ้โห
เราโฟกัสตลาดใครตลาดไหนเป็นหลักหรือว่า
เราโฟกัสไหม
ตลาด SME ค่ะ อาจจะเป็นออนไลน์พวกเสื้อผ้าหรือเป็นพวกสบู่พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็น B2C ถูกไหมไอ้เป็น B2B B2B ถูกไหม
แล้วก็ เป็นสไลด์ต่อไปจะเป็นโมเดลคร่าวๆของเรา business ที่ว่าเราจะเป็นการ วัด ข้อมูลการของลูกค้านะครับ อาจจะเป็นในเชิงของ KPI อาจจะเป็นยอดเดินผ่านยอดมอง อาจจะเป็นพวกข้อมูลทาง demographic ต่างๆ แล้วเราคิดไว้คร่าวๆว่าเราจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปขายต่อ เป็นในมุมของ KPI เนี่ยให้กับพวก Marketing Agency อะครับ แล้วจะได้เอาไปใช้ต่อเพื่อที่จะ target ให้ลูกค้าของเขา
จริงแล้วเราเอาตรงนั้นนะครับมา turn เป็น revenue เนี่ยอันนั้นนะทำได้ แต่ต้องดูว่าอะไรคือจุดแข็งที่เรามี
ครับได้
นะลองไปทำงานบ้านต่อนะ
แต่อันนี้มีโอกาส
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
ไม่ฟรีนะครับอันนี้บอกเลยนะครับ ถ้าคุณหา partner ไม่ได้คุณต้องถือเป็นแผนข้างๆตัวคุณไว้วันไหน plug in ได้ plug in แต่ให้คิดโมเดลใหม่โดยเอาการเรียนรู้จากการทำครั้งนี้ มาต่อยอด
ตัวเองเนี่ยอาจถนัดอะไร โดยที่ Steps เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ที่จะมาแก้ไขปัญหาค่ะ การขาดพื้นที่การทดลองงานนะคะ แล้วก็การขาดพื้นที่การค้นหาตัวเองนะคะของ First Jobber อย่างเราๆนี่เองค่ะ โดยที่เรานะคะจะช่วย First Jobber นะคะ หางานที่เหมาะสมนะคะ กับความต้องการและก็ความถนัดของเขา
สำคัญคือหนึ่งนะก็คือ demand supply เลยว่าในส่วนที่เป็นตัวที่เป็นคู่แข่งไอ้ตัวที่เป็นตัว jobber ไอ้ตัวที่เป็นบริษัทใช่ไหมคะกับตัวที่เป็นลูกจ้างที่ก็จะมาสมัคร first jobber เองเนี่ยคืออันเนี้ยเราจะ define หรือเราจะ acquire มาจากที่ไหนยังไงบ้าง นะคะแล้วก็อันที่สองเองเนี่ยคือเรื่องของ UX UI ที่มันจะต้องมาดีไซน์ทำไงให้มัน easy แล้วมันเข้าถึง ใช่ป่ะคะแล้วอันที่สามคือ revenue stream ที่เราคิดว่าจะได้
ในการดำเนินธุรกิจนะคะโดยเฉพาะยิ่งสตาร์ทอัพนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องมี Ecosystem นะคะเพื่อที่จะเอื้อให้การดำเนินงานนั้นเนี่ยคล่องตัวแล้วก็มีการเชื่อมโยง สอดประสานไปกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อจะทำให้ธุรกิจของนักศึกษานั้นเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความคล่องตัวมากขึ้น
ของเมืองรวงข้าวนะฮะเชื้อชาวมอญ นะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วปัจจุบัน นะวันนี้ทำไม ผมถึงต้องโดดลงมาเล่นการเมือง นะครับในการเมืองท้องถิ่นเพราะอยากเห็นปทุมธานีเนี่ยมันพัฒนาไปทัดเทียมที่อื่นเขา นะครับ ความเจริญมันเข้ามาเร็วมากนะต้องเรียนว่ามันเข้ามาเร็วในปทุมธานีเนี่ย เร็วจนตามไม่ทัน นะครับไปวันนี้ท่านตรวจปุ๊บแล้วลูกกลับไปก่อนพอพรุ่งนี้รู้ผลเฮ้ยเป็นบวกเนี่ยเราก็จะไปตามเขากลับมาเพื่อจะมาเข้ากระบวนการกักกันนะครับแต่พอเข้ากระบวนการกักกันต้องไปตามไทม์ไลน์อีก ว่า 24 ชั่วโมงเนี่ยเฮ้ยคุณไปไหนมาบ้าง นะฮะถ้าคุณไปเซเว่นเหรอก็ต้องไปตาม swab จมูกคนที่เซเว่นแล้วคนในเซเว่นก็จะรู้ผลก็ต้องวันรุ่งขึ้นไปอีก นะครับแล้วก็ตามกันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่สิ้นสุด นะครับอันนี้คือทำให้การตามไวรัสเนี่ยยังไงเราก็
ที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบขนส่งนะคะอัจฉริยะในพื้นที่มหาลัยกับบริเวณภายนอกเป็นต้นแบบนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้ขับเคลื่อนต่อเป็นในเรื่องของประชาชนอัจฉริยะทุกท่านก็จะสามารถแจ้งข่าวนะคะเห็นข้อมูลว่าจะเกิดการแข่งขันกีฬาการใช้พื้นที่สาธารณะการจัดอีเวนต์อะไรขึ้นในพื้นที่เมืองของเราบ้างการส่งเสริมนะคะการจ้างงานนะคะสร้างความเป็นธรรมในพื้นที่นะคะเป็น digital community น้องๆและทุกท่านในวันนี้นะคะเพื่อนำไปสู่การบูรณาการการวางแผนเมืองอัจฉริยะนะคะโดยเฉพาะการทำให้มหาวิทยาลัยเราเป็นต้นแบบได้ค่ะ
คงอยู่ในช่วงที่ตื่นเต้นกับการทำธุรกิจ ใกล้ๆเคียงกับน้องแหละ แต่มีความต่างอยู่นะครับมันมีความต่างอยู่ระหว่างตอนสมัยยุคของพี่กับยุคของเดี๋ยวนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูความต่างนะที่พูดถึงมันคืออะไรเนาะ
จะ apply กับธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่จากศูนย์เนี่ยได้ดีกว่าธุรกิจที่มันใหญ่อยู่แล้วหรือธุรกิจที่มันทำมาสักพักแล้วนะครับ มันจะ apply การที่เรา launch product ใหม่เข้าไปใน environment ที่เราข้อมูลไม่ครบหรือไม่เพียงพอ ในการทำธุรกิจนะ ตัว build measure learn loop เนี่ยคือเราสร้างเนี่ย เหมือนเราสร้าง hypothesis เมื่อกี้นะเราสร้างตัว test มาอาจจะเป็น product เราลอง launch มันออกไป เพราะ key measurement ว่าเฮ้ยโอเคเราพยายามจะ track metric ตัวนี้เราพยายามจะ track condition ว่าคนมันชอบไหมว่า value ที่เราพยายามสร้างเนี่ยมันโดน deliver ไหม ครับแล้ว learn คือ launch เสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะ fail อาจจะสำเร็จแต่มานั่ง track กันว่าเอออันนี้เราทำได้ดีนะ อันนี้เฮ้ยไม่เหมือนที่เราคิดไว้นี่หว่า วนกลับมาสร้างใหม่ แก้ใหม่ วน loop ไปเรื่อยๆนะครับ ไอสิ่งที่เราสร้างตัวนี้เขาเรียกว่า MVP เนี่ย MVP ตัวเนี้ย มันย่อแบบ3คำ minimum viable product เนี่ยเขา minimum เนี่ยคือถ้าแปลง่ายๆเนี่ยมันคือแบบ
ครับ ผมชวันแซ่เรานะครับ ก็มีประสบการณ์ในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับทำบริษัทมาก็ประมาณ 10 ปีแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราพัฒนาจนเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ prototype นั้นเราก็จะเรียกว่า MVP นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเป็นสินค้าหรือเป็น Product เวอร์ชันแรกนะครับเวอร์ชันแรกที่สามารถปล่อยออกสู่ตลาดได้ มีฟังก์ชันที่จำเป็นต่อการใช้งานนะครับ เราก็เรียกว่าเป็น MVP นะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญของสตาร์ทอัพเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องทำ MVP ให้เกิดขึ้นมาให้ได้นะครับ เพราะว่า MVP เนี่ยจะเป็นตัวตอบโจทย์ว่าเป้าหมายของเรานั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับ เรามีโอกาสไปต่อไหมนะครับ ถ้าเราไม่มีการทำ MVP ออกมาเราก็จะไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับ ว่า สิ่งที่เราทำนั้นมันสมเหตุสมผลไหม มันสามารถที่จะออกสู่ตลาดได้จริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้แนวคิดสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับในการพัฒนาสินค้าด้านนวัตกรรมนะครับก็คือ start simple คือเราจะต้องเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆก่อนอย่าเพิ่งไปคิดอะไรที่ มันยากนะครับ
5 คน
อย่า
อ่า
ค่ะก็ประกอบไปด้วยคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะคะ2คน
ครับ
แล้วก็ประกอบไปด้วยคณะวิศวกรรมที่ทำเรื่องdevelopment
อืม
นะคะเป็น
ครับ
developer ค่ะก็อีก3คนนะคะก็ทางที่มาจากคณะบัญชีนะคะก็จะมีเป็นเจนที่เป็น product owner ค่ะดูเรื่องตัว content แล้วก็การคิดตัวว่า product requirement มันควรจะมีอะไรบ้างนะคะส่วนเพื่อนอีกคนเพชรพลอยที่อยู่ในคอนี้ด้วยกันนะคะก็ทำ
โอ้โห
UX UI ค่ะส่วนเพื่อนที่เป็นวิศวะอีก3คนนะคะก็มีทำเป็น
โอ้
back end front end แล้วก็เป็น project manager ค่ะ
โอ้สุดยอดมากส่วนผสมที่ลงตัวครับน้องเจนเล่าให้พี่ฟังนิดนึงว่าสุขใจมันคืออะไรครับ
ค่ะก็สุขใจนะคะเป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้การที่เริ่มเรียนรู้เรื่องการบริหารการเงินส่วนบุคคลเนี่ยมันทำได้อย่างง่ายค่ะโดยที่เป็นการ
ครับ
เกี่ยวกับสตาร์ทอัพหรือว่าการทำธุรกิจของน้องๆเลย
เรียน
ก็อาจจะใหม่กันมากๆ ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกคน แล้วก็ ตลอดเวลาที่ ฝ่าฟันมาเนี่ยน้องก็เหนื่อยพอสมควรเลย เพราะว่าทุกอย่างก็เป็นเรื่องใหม่ของน้องนะครับ ก็ขอให้น้องๆทำเต็มที่ แล้วก็ไม่ว่าผลเป็นยังไงก็ถือว่าระหว่างทางที่เราทำมา
อืม
ดีมากๆนะครับ
แอบถามนิดนึง
น่าจะเป็นความง่วงมากกว่านะครับเวลาคุยงานกัน
<laughs> ใครง่วงคนแรกยกมือเลยฮะ <laughs> โอ้ เราเองนะครับเอางี้ในการเดี๋ยวถามน้องผู้หญิงชื่ออะไรนะครับน้องข้างบนตรงกลางชื่ออะไรนะครับน้
ชื่อซาร่าค่ะ
องซาร่าถามน้องซาร่าหน่อยตื่นเต้นไหมครับบ่ายนี้ที่จะ pitching แล้ว
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย ความตื่นเต้นเต็ม10ให้ตัวเองตื่นเต้นกี่คะแนนครับ
ประมาณ5ค่ะ
5เองเหรอ <laughs> เดี๋ยว แต่ดีนะดีนะแสดงว่าเป็นคนมีความมั่นใจมากเลยนะเนี่ย งั้นถามน้องอีกคนหนึ่งน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะครับโทษที เอาบาง
ค่ะจุดต่างหลัก
บางแบบบางๆ <laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะจุดต่างหลักๆของเราเลยนะคะคือเรื่อง positioning ของเราค่ะอย่างที่ปันได้ ชี้แจงไปว่าเรามี position ที่จะ มอบของที่คุณภาพดีให้กับลูกค้าแล้วก็ด้วยราคาที่ดีสำหรับผู้ขายแล้วราคาที่ดีและเหมาะสมสำหรับผู้ขายและผู้ซื้อเท่านั้นค่ะ
อืม โอ้โห
ซึ่งจุดนี้มันทำให้เราต่างจากคนอื่นเพราะคนอื่นตอนนี้ที่อยู่ในเป็นคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นร้านออฟไลน์บน Facebook ก็ตามเนี่ยคือเขาจะมีของปะปนที่แบบว่าเอ๊ะเห็นแล้วราคาใช่แต่ว่าถ้าถูกขนาดนี้ของแท้หรือของปลอมนะแต่ถ้าราคาแพงคือมันดีเท่ มันดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นยังปะปนกันอยู่และอีกอย่างคือความคุ้มค่าเนี่ยมันยังน้อยมากค่ะ ถ้าเทียบกับพวกร้านออฟไลน์ที่เขาทำกันอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเราเลยมาเห็น
อืม โอเค
pain point นี้เราก็เลยมาแก้จุดนี้ แล้วก็มี position ที่ชัดเจนค่ะ
โอเคครับโอ้โหทีมนี้ละเอียดมากเลยนะครับแต่ว่าก็ ให้กำลังใจแล้วกันนะครับ <laughs> ถามคำถามที่แบบว่า relax relax หน่อยแล้วกันนะครับตื่นเต้นไหมครับใกล้ pitching แล้ว
ก็ ตื่นเต้นค่ะแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะพวกเราก็เตรียมตัวกันมา
ครับ
แบบดีที่สุดเท่าที่จะเตรียมตัวได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ทำเต็มที่ค่ะ
นะครับผมนะฮะจะถามนิดนึงนะครับว่า สมุนไพรไทยเนี่ยมันดีกว่าสมุนไพรต่างชาติยังไง หนึ่งคนครับ ใครก็ได้
อันนี้ปิ่นตอบได้ไหมคะ
อ่ะหนูตอบหนูมงลงไปแล้วลูก <laughs> ขอคนอื่นนะฮะมีไหมครับมีไหมครับมีใครจะตอบไหมครับสมุนไพรไทยเนี่ยมันแตกต่างกับสมุนไพรต่างชาติยังไงเรามีอะไรที่ดีกว่าหรือเรามีจุดเด่นยังไงบ้าง
ปิ่นขออนุญาตตอบแทนเพื่อนๆแล้วกันค่ะพอดีว่าเขายังเขินๆกันอยู่นะตอนนี้แบบปกติเป็น Sound of the Group มาโดยตลอดค่ะก็อยากจะตอบอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆสมุนไพรไทยเนี่ยถามว่ามันดีกว่าสมุนไพรต่างประเทศยังไงบ้างเราต้องตอบอย่างนี้ก่อนค่ะว่าสมุนไพรเนี่ยจริงๆแล้วหลายๆประเทศเนี่ยเราก็มีสมุนไพรที่ใช้ร่วมกัน
<laughs> ครับเชิญครับ
อย่างเช่นขิงข่าขมิ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีในหลายประเทศเลยหรือถามว่าเราสามารถเคลมได้ไหมว่าสมุนไพรเนี่ยคือของไทยเราก็อาจจะ
ครับ
ไม่ได้เคลมได้ขนาดนั้นเพียงแต่คำว่าสมุนไพรไทยอะค่ะมันคือสูตรยาหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ในประเทศไทยตอนนี้คิดว่า
ซึ่งถาม
มันเติบโตไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
คิดว่าเติบโตได้ มากค่ะเพราะว่าคือจริงๆอ่ะมันมีคนทำพวกแพทย์แผนปัจจุบันอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างหลายที่แล้วแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนเองก็เหมือนเริ่มทำแล้วแต่ว่าแพทย์ทางเลือกยังแทบคือไม่มีใครทำเลยค่ะที่เราหาข้อมูลมาเราก็เลยแบบถ้าเราเป็นเจ้าแรกที่ทำเราก็จะได้เปรียบตรงนี้มากๆค่ะ
อืม
แล้วก็น่าจะเติบโตไปได้ไกลเพราะว่าเทรนด์สุขภาพก็มาด้วยค่ะ
อืม แล้วคิดว่า ของเราเนี่ยจะครอบคลุมไปถึงต่างจังหวัดไหมครับแบบคนต่างจังหวัดถ้าแบบมาใช้งานในการ
แล้วบวกกับตอนนี้เราก็อยู่ในยุค Aging Society แล้วค่ะ เราก็เลยคิดว่ามันเป็นประเด็นสำคัญที่คิดว่าเราน่าจะสามารถหยิบมาใช้ได้ค่ะ
ก็คือสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมเริ่มต้นอย่าว่าเริ่มต้นเลยตอนนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วดังนั้นเราคิดว่าธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ยจะมาช่วยพยุงสังคมผู้สูงอายุของประเทศไทยยังไงบ้างครับใครเป็นคนตอบดี
เดี๋ยวผมตอบก็ได้ครับ
ครับเชิญครับ
คือ ผมมองว่าตอนนี้ในตลาดนะครับ อย่างในเรื่องของ solution ของผู้สูงอายุที่จะแก้ปัญหาเนี่ย มันยังไม่มีที่ดีพอที่จะจัดการกับปัญหานี้ได้ สุดท้ายแล้วยังไงเขายังไม่ได้
น้องชายว่า เรื่องของการเต้นกับธุรกิจสตาร์ทอัพหรือว่าสตาร์ทอัพในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มันพอจะมีบ้างไหม
ก็มีนะครับตอนนี้ มีคู่แข่งอยู่ประมาณ2-3รายครับ
อืม
ที่มีทั้งเชียงใหม่และกรุงเทพแต่ว่าผมรู้สึกว่าเขายังมีแบบ weakness อยู่ครับแบบเขาเป็นรายใหญ่ที่แบบเจาะกลุ่มเต้นที่ advance เนี่ยครับ
อ๋อ
เหมาะสำหรับคนที่แบบเต้นเป็นแล้วเต้นเก่งเนี่ยครับ
ครับ
แต่ผมก็เลยเล็งเห็นแบบตรงนี้มันมี gap มีช่องว่างอยู่ผมก็เลยแบบอยากทำแพลตฟอร์มที่ให้ทุกคนที่แบบเต้นใน TikTok หรือว่าอยากแสดงความเป็นตัวเองออกมาผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยครับให้เขาได้เข้าถึงให้เขาได้แบบเต้นเป็นไม่จำเป็นต้องแบบ
อืม เต็มร้อยเหมือนเดิมก่อนพิษกับหลังพิษ เต็มร้อยเหมือนเดิมไหมฮะ
อ๋อเต็มร้อยเหมือนเดิมครับ
ยังเต็มร้อยเหมือนเดิมนะฮะ ทีมนี้เขา passion แรงจริงๆ <laughs> งั้นอีกหนึ่งคำถามนะใครจะเป็นคนตอบพี่ก็ได้เนาะใน สิ่งที่เราทำมาตลอดว่า7 เดือนเนี่ย เรามองภาพ ของ ไอเดียของเราไปไกลแค่ไหนแล้วครับตอนนี้
อ่าคือจริงๆใช่ไหมครับถามว่าตอนนี้มันไปไกลแค่ไหนใช่ไหมครับ
เรามองภาพในอนาคตไว้ไกลแค่ไหน
คือต้องบอกว่า มองภาพของเราไปไกลแค่ไหนคือ
ใช่
ตอนนี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าตัว business model ของเรามีความแข็งในระดับที่สามารถ
พีทกับหลังพีทยังคงความมั่นใจอยู่ไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลง
เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงโอ้โหสุดยอดมากเลยสองคนนี้นะฮะแล้วก็อีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับนะฮะแล้วคิดว่า สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันจะให้อะไรกับสังคมไทยได้บ้างไอเดียของน้องๆเนี่ย
ตอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะก่อนอื่นแน่นอนว่าแอปพลิเคชันของเราเนาะมันก็ศึกษามาจาก
ตอบได้เลยครับเชิญครับ
pain point ของคนที่อยากทำสตาร์ทอัพแล้วเราก็มองว่าสตาร์ทอัพเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจไทยได้มากมาย และปัจจุบันเนี่ย pain point มันก็คือแบบจับฉ่ายเนาะมันก็ทำให้แบบเราเสียเวลาพวกไอเดียอย่างเงี้ยมันเสียเวลาไม่ได้เวลาเป็นของมีค่าเพราะฉะนั้น
ที่แรกเลยอะค่ะ ที่เดียวเลยที่แบบเน้น
เออ
EV อย่างเดียว เพราะเรามองอนาคตไป ไกลเรื่อยๆค่ะเพราะว่า
โอ
EV เนี่ย้แบบเริ่มจะเข้ามามีบทบาทเรื่อยๆอยู่แล้วเราต้องตามให้ทันต่างประเทศด้วย
เยี่ยม
เพื่อที่พัฒนาประเทศของเราให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมาก
ผมมองว่าตอนนี้มันจะเป็น advantage ของเราที่เราเป็น first comer นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันที่จอดรถเจ้าอื่นๆเนี่ยจะสำรอง EV ไว้ที่ถึง 2 ที่เท่านั้นครับ แต่เราจะเอาตัว EV charger นะครับ ติดตั้งในทุกแพลตฟอร์มครับ ซึ่งเราสามารถรองรับ EV ได้ทั้งในตลาดปัจจุบันและในตลาดอนาคตนะครับ
ทีมนี้พิษไปแล้วใช่ไหมครับ
ทีเนาะใช่ไหมยากยากเราก็มีความหวังว่าเราจะทำให้คนเนี่ยสามารถฟิตได้จริงๆนะครับโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากเลยครับผม
อืม เอออันนี้พี่ขอปรึกษาส่วนตัวได้ไหม
ครับผมได้ครับ
<laughs> คือเรื่องของการ
ไม่มีปัญหาครับ
เรื่องของการฟิตหรือว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตใจ จริงไหม
โอเคครับใช่ครับส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของจิตใจด้วย
เออใช่ใช่ใช่ทีเนี้ยเราคิดว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของจิตใจอยากให้คนออกกำลังกายและออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องได้ยังไงบ้าง
ของผมนะครับก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกอาหารเนาะเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยก็จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการกินนะครับผมเพราะว่าการกินเนี่ยมันค่อนข้างยากถูกไหมเรารู้ใช่ไหม70 การกิน 30 ออกกำลังกาย
ครับ การกินก็ได้ เรื่องเรื่องใช่ใช่พี่ยังบังคับตัวเองไม่ได้เลยครับ
ถ้าเราคุม70ดีเนี่ย
ไปด้วยกันได้ไหมมันไปด้วยกันได้ยังไง
ผมว่าให้เพื่อนผมตอบ
ได้
ผมขอตอบผมขอเป็นคนตอบได้ไหมครับ
สบายสบายครับใครก็ได้เอางี้ดีกว่าใครพร้อมตอบเลย
ครับผมคิดว่า mental health นะครับมันสามารถเข้ามาอยู่ในธุรกิจสตาร์ทอัพได้เพราะว่า โมเดลธุรกิจที่เราคิดนะครับ มัน mental health เนี่ยมันเป็นปัญหาที่คนทั่วโลกหรือว่าในประเทศไทยก็เจอกันอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็เคยเจอมาอยู่แล้วซึ่งเรามูดีเนี่ยไม่อยากให้มันเกิด
ชื่ออายค่ะ
น้องอายนะครับโอเคครับอ่ะ
ค่ะ
เล่าให้พี่ฟังนิดนึงว่า Food Kingdom เราทำอะไรครับ
ก็จริงๆตัว
ค่ะ Food Kingdom ของเรานะคะก็คือเป็น
โปรเจกต์ Food Kingdom เรา
บริการค่ะเพิ่มมูลค่า
โอเคเชิญครับเชิญเลยต่อเลย
พูดชนกันเลยบอล
อยู่เลยอยู่เลย
โอเค Food Kingdom ของเรานะคะ ก็จะเป็นบริการเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารค่ะ คือว่าเราเนี่ยมองเห็นถึงปัญหาว่า ช่วงโควิดเนี่ยใช่ไหมคะ ที่ร้านค้าเขาจะแบบเกิด food waste เพิ่มขึ้นมาก เพราะว่าขายอาหารไม่ได้ แล้วบางร้านค้าเนี่ยเขาก็ต้องปิดตัวไป เพราะว่าแบบมีอาหารเหลือเป็นจำนวนมาก ซึ่งอาหารที่เขาทิ้งอะค่ะ ก็เหมือนเขาทิ้งรายได้ของตัวเองไปด้วยถูกไหมคะ
งานแล้วก็อันนี้แบบ rate ของแบบลูกจ้างที่น่าจะมาทำฟรีแลนซ์นู่นนี่นั่นนะคะ
อืม
ก็แบบ relate กับงานของเราอะค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างเกรซนี่ก็คือแบบมีโอ้โห presentation ที่แบบดีมาก มีศักยภาพในด้านนี้สุดๆ อย่างกิจอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คือเคยทำแบบแนวแนว business มาเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะแบบเขาเรียน
ครับ
BA เขาเรียนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็แบบมีแบบความคิดทางด้านนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อือหือนี่
ส่วนเราก็จะเป็นฝ่าย support ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยก็เรียนคล้ายๆกันกับเขามาทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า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  เออนี่ดีมากเลยนะฮะทีมอื่นนี่เวลาถามหน้าที่คือแต่ละคนจะพูดหน้าที่ตัวเองนะฮะแต่อันนี้คือพูดคนเดียวจบเลยนะครับ
อะไรประมาณ
<laughs> รู้ ครอบคลุมเพื่อนหมดเลยทุกคนเลยนะฮะน้องคนนี้ <laughs> โอเคนะฮะเมื่อเรารู้หน้าที่ของตัวเองแล้วเนี่ยเป็นส่วนผสมรางวัลชมเชยแล้วก็รางวัลเงินสด 5,000 บาทนะครับ นี่คือทีม Happy Tech นะครับแล้วน้องจะได้เข้ารอบต่อไปไม่ได้ตกรอบนะ แล้วจะไปสู้ต่อในรอบต่อไปวันที่ 10 พฤษภาคมนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะ
<laughs> ยินดีด้วยครับฟินเนสครับรับเงินรางวัล 5,000 บาทครับ
ค่ะขอบคุณ
โอเคครับนี่คือทีมที่2นะครับที่ได้รับรางวัลชมเชยนะครับ ต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับโคออฟ และชื่อในมือผมนะฮะคือทีมสุดท้ายนะครับที่จะได้รับรางวัลชมเชยตะมูตะมิมากเลยครับน้อง <laughs> แสดงความยินดีด้วยครับเดี๋ยวเจอกันวันที่ 10 นะ ขอบคุณมากครับทีมใบปลิว
เย้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ แสดงความยินดีกับทีม Healthcare ครับ สุดยอดมากฮะน้องอยู่หรือเปล่าฮะน้อง ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับยินดีด้วยนะครับมาเวลัสได้รับรางวัลชมเชยครับผม ขอแสดงความยินดีกับทีมอมิตานะครับเงินรางวัล 5,000 บาทครับน้องๆได้รับรางวัลชมเชยนะครับยินดีด้วยนะครับ ทีม เจ้าเรือนครับ เจ้าเรือได้รับเงินสด 5,000 บาทนะครับรางวัลชมเชยครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอเสียงหน่อยครับเจ้าเรือน
นี่
<laughs> ยินดีด้วยนะครับรางวัลชมเชย 5,000 บาทครับแล้วก็ไปแข่งต่อนะฮะขอให้พัฒนางานต่อไปนะครับเจ้าเรือน ขอแสดงความยินดีกับทีม สุขใจครับ ขอแสดงความยินดีครับสุขใจ ขอเสียงสุขใจหน่อยแล้ว <laughs> สุขใจอยู่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับสุขใจดีใจไหมสวัสดีครับ
ก็ดีใจค่ะก็ทีมก็ทำงานหนักกันมาตั้ง2 เทอมอะค่ะ
ครับผม
ก็ เลย
รางวัลเป็นไปตามคาดไหมครับ
โอ้ไม่คาดเลยค่ะตอนแรกคิดว่าหวังแบบ
จริงเหรอ
<laughs> แบบชมเชยเลยอะค่ะตอนแรกก็ตกใจค่ะ
มาถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เลยครับนะฮะอ่ะมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆไหมครับบอกเพื่อนๆหน่อยมาถึงอันดับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เลยนะ
ค่ะก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าใครที่ สู้อยู่อะค่ะก็ให้สู้ต่อไปอะค่ะเพราะว่าทีมสุขใจก็สู้มา2 เทอมแล้วแล้วก็คงจะสู้ต่อไปอะค่ะ
ของทีม สเต็ปแดนครับขอแสดงความยินดีด้วยครับสเต็ปแดนน้องๆได้รับรางวัลเงินสด 20,000 บาทครับสเต็ปแดนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กันกี่คนครับ
อยู่คนเดียวค่ะอีกสองคนไปปฏิบัติหน้าที่แล้วค่ะ
โอ้โหอ่ะเป็นยังไงบ้างครับงั้นเราบอกความรู้สึกหน่อยเร็ว
ก็ดีใจค่ะรู้สึกแบบว่า เหมือนแบบก็เหมือนกรรมการก็พูฟให้เราระดับหนึ่งว่าโอเคเราก็มีการวางแผนมาค่อนข้างดีระดับหนึ่งแล้วเราก็อยากจะพัฒนาต่อไปเดี๋ยวรอเจอกันในสตาร์ทอัพลีกก็จะดีขึ้นกว่านี้อีกค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทีม วอริตี้ ทีมวอริตี้ครับสวัสดีครับอยู่ไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวอริตี้ครับเราคือผู้ชนะครับในโครงการนี้ฮะ
<laughs>
เอิม
ปัน
เนี่ย
ปันก่อนเลย
อ๋อก็ เอาจริงคือคิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วค่ะเมื่อกี้คุยกันแล้ว
เหรอ
ใจมากค่ะไม่นึกว่าจะได้รางวัลขนาดนี้แล้วก็รู้สึกคุ้มค่าค่ะที่ตั้งใจทำจริงๆอยากให้มันออกมาดีจริงๆค่ะ
ว่า
อืม
จริงๆก็ต้องขอบคุณ แน่นอนว่าขอบคุณแบบรู้สึกขอบคุณทั้งทีมงานที่จัดงานดีๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือแบบ
ครับ
all the credit ของการชนะครั้งนี้ก็คือให้กับเพื่อนๆในทีมที่ตั้งใจกันทำมาเพราะว่า จากแบบหลายเดือนมากที่คิดตัวไอเดียนี้มาขึ้นมาด้วยกันก็ชัดเจนว่าทุกคนแบบมี dedication แล้วก็ commitment ที่เต็มที่มากๆก็ดีใจค่ะแล้วก็แบบพวกเราทำได้ก็ น่าจะ
<laughs> ยินดีมากครับ
ถ้าตั้งใจทำอะไรก็ทำได้
ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลเลยนะครับนะฮะแล้วก็ทีมที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับยังมีอีกหลายโอกาสให้น้องๆได้ออกมาแสดงออกแล้วก็ออกมาคิดค้นไอเดียกันนะครับนะฮะ10 ทีมนะครับที่จะได้ไป Startup Thailand League 2021 นะครับก็เตรียมความพร้อมนะครับซักซ้อมไอเดียให้ดีนะครับเพื่อที่จะได้ทำชื่อเสียงให้กับตัวเองแล้วก็มหาวิทยาลัยด้วยนะครับวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ทำให้เกิดโครงการ TU Start X นี้นะครับนะฮะแล้วก็ขอบพระคุณนะครับวิทยากร ในทุกๆรอบเลยนะครับที่ให้เกียรติมาให้ความรู้กับน้องๆแล้วก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็ส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยนะครับนะฮะและวันนี้ครับขอกราบขอบพระคุณน้องๆทุกทีมที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มา pitching กันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันประกาศผลวันนี้นะครับและในลำดับต่อไป10ทีมนะครับขอให้ทุกทีมโชคดีสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ